ค่ะ จากการที่เราได้เรียนในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งพหุคูณไปนะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าจริงๆ แล้วแผนภูมิแท่งพหุคูณเนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยนำข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่จำแนก 2 ทาง ซึ่งในการนำเสนอข้อมูลลักษณะนี้จะมีตัวแปรที่สนใจศึกษาอยู่ 2 ตัวแปรนะคะ และตัวแปรทั้ง 2 ตัวแปรที่สนใจศึกษาเนี่ยก็จะถูกนำเสนอในแกนนอนเดียวกัน อย่างกรณีนี้เป็นการสำรวจนะคะ การสำรวจประเภทของหนังสือ ที่นักเรียนนิยมอ่านนอกเวลาเรียนของนักเรียนชั้นจำนวนนักเรียนที่ไปสำรวจก็คือ 1,600 คนจาก 4 โรงเรียน ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีตัวแปรแรกก็คืออะไรคะ 4 โรงเรียนนะคะ สนใจว่า 4 โรงเรียนนี้นักเรียนนิยมอ่านหนังสือประเภทใด โดยให้นักเรียนเนี่ยเลือกประเภทในการสำรวจเนี่ยให้เลือกประเภทหนังสือที่นิยมอ่านมากที่สุด ใน 3 ประเภทก็คือนิตยสาร นวนิยาย แล้วก็อื่นๆ ได้ผลการสำรวจดังแผนภูมิแท่งพหุคูณต่อไปนี้ นักเรียนสังเกตแกนนอนนะ แกนนอนเนี่ยจะแทนตัวแปรแรกก็คืออะไรคะ โรงเรียน มีโรงเรียน A โรงเรียน B โรงเรียน C แล้วก็โรงเรียน D และแกนนอนก็ยังแสดงประเภทของหนังสือ สีน้ำเงินก็เป็นนิตยสารนะคะ สีม่วงนวนิยาย แล้วก็อื่นๆ จุดประสงค์ของการเรียนในเรื่องของการอ่านข้อมูลสารสนเทศที่เป็นกราฟหรือชาร์ตต่างๆ ในทางสถิติเนี่ย นอกจากที่เราจะนำเสนอไปแล้วเราต้องวิเคราะห์หรือแปลผลข้อมูลที่ได้จากสารสนเทศนี้ได้ด้วย นักเรียนจะเห็นว่าแกนตั้งเนี่ยเขานำเสนอข้อมูลในภาพของร้อยละของนักเรียนที่ตอบแบบสำรวจนะคะ ก็คือในแต่ละโรงเรียนเนี่ยถ้าเรารวมรายการจำนวนนะคะความถี่ที่เป็นร้อยละ ตรงนี้เราเรียกว่าร้อยละของความถี่สัมพัทธ์นะ ถ้าเทียบจากร้อยเนี่ยโรงเรียน A 60% อ่านนิตยสาร นิยมอ่านนิตยสาร 28% ใน100คนเนี่ย 28 คนนิยมอ่านนวนิยาย แล้วก็ 12 คนตรงนี้คืออะไรคะอ่ะ 12%ตรงนี้ก็คือถ้าสำรวจ100คนจะมี 12 คนที่อ่านหนังสือประเภทอื่นๆ อันนี้เรานำเสนอในข้อมูลในรูปของร้อยละ ร้อยละก็จะไม่มีหน่วยเนาะ ไม่มีหน่วย แต่ถ้าพูดถึงจำนวนจะมีหน่วยเป็นคนเนาะ อ่ะทีนี้จากตรงนี้ข้อมูลคำถามในหน้า 135 นะคะ แบบฝึกหัด นักเรียนจะเห็นว่าข้อ1เนี่ยเขาถามว่า ถ้ามีนักเรียนตอบแบบสำรวจ จากแต่ละโรงเรียนจำนวนเท่ากันเนี่ยจะมีนักเรียนที่นิยมอ่านเนาะหนังสือประเภทนิตยสารและนวนิยายรวมกันกี่คน ตรงนี้เขาถามจำนวนว่า เมื่อเอาจำนวนคนที่นิยมอ่านหนังสือทั้งสองประเภทนี้มารวมกัน นะคะ จะมีกี่คน ในกรณีนี้ให้เงื่อนไขว่า ถ้าแต่ละโรงเรียนเนี่ยตอบแบบสำรวจจำนวนเท่ากัน เราไปทำ survey หรือไปสำรวจเนี่ย 1,600 คนเนาะ ถ้าแต่ละโรงเรียนตอบแบบเท่ากันก็มี 4 โรงเรียน ก็จะได้โรงเรียนละ 400 ที่ตอบแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในกรณีข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 เราต้องหาจำนวนคนที่อ่านนิตยสารของทุกโรงเรียนก่อนค่ะ ก็หาจำนวนนักเรียนนะคะ ที่นิยมอ่านนิตยสาร ทีนี้นิตยสารคือแท่งสีอะไรคะในแกนนอน ก็คือแท่งสีน้ำเงินตรงนี้ เราก็เอาร้อยละเนี่ยไปเวทนะคะ ไปเวทเป็นจำนวนคนออกมา เรารู้นี่ว่าแต่ละโรงเรียนเนาะเขาสุ่มถาม 400 คนสุ่มสำรวจ 400 คน ตรงนี้ก็จะเป็น 60 ร้อยละ 60 ก็คือ 60 ส่วนร้อย จากจำนวนผู้ที่ตอบแบบสอบถาม 400 คนก็เวทเข้าไป เพราะฉะนั้นโรงเรียน A มีผู้ที่นิยมนักเรียนที่นิยมอ่านนิตยสาร เท่ากับ 6 4 24 240 ต่อไปคือโรงเรียน B นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ 83 ร้อยละ 83 ที่นิยมอ่านนิตยสาร จากการสำรวจทั้งหมด 400 คน เอา 400 ไปเวท ก็จะได้เป็น 4 3 12 ทด 1 8 4 3 2 ทด 1 เป็น 33 ก็จะได้เป็น 332 ต่อไปโรงเรียน C นะคะ ถ้าเรามองโรงเรียน C โรงเรียน C ก็จะเป็น 33%เนาะ ก็คือ 33 ส่วนร้อย เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นปากกาน้ำเงิน 33 ส่วนร้อย เวทด้วยอะไรคะ เวทด้วย 400 ก็จะได้เป็นคูณไปได้เท่าไหร่ 4 3 12 ทด 1 ทด 1 4 3 12 เป็น 13 132 อันนี้นะคะ โอเค ต่อไปโรงเรียนสุดท้ายโรงเรียน D นิยมอ่านหนังสือประเภทนิตยสารก็เป็น 42 42 คูณ 42%เนาะ ก็ 42 ส่วนร้อยคูณด้วย 400 428 4 4 16 อ่ะ นักเรียนจะเห็นตรงนี้ เพราะนั้นเวลาแสดงวิธีทำเนาะจำนวนนักเรียนที่อ่านนิตยสาร ก็ตอบเลยโรงเรียน A เท่ากับเท่าไหร่คะ 60 เอาข้างบนนั่นแหละมาเขียน 60 ส่วนร้อยคูณกับ 400 เท่ากับ 240โรงเรียน B ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 83 ส่วนร้อย คูณด้วย 100คูณด้วย 400 มีผู้ตอบแบบ 400 ก็จะเป็น 332 โรงเรียน C นะคะ โรงเรียน C ก็จะเป็น 33 ส่วนร้อย คูณด้วย 400 นะคะ ก็จะได้เป็น 132 สุดท้ายโรงเรียน D นะคะ โรงเรียน D มีผู้ตอบแบบสำรวจ 400 คนเหมือนกัน แต่อ่านนวสนใจอ่านนิตยสารอยู่ 42% 42 ส่วนร้อยเวทด้วย 400 ก็จะได้เป็นจำนวนนะคะจำนวนคน 168 คน เพราะนั้นจำนวนนักเรียนที่นิยมอ่านนิตยสารนะคะของโรงเรียน A B C D รวมกันทั้งหมด ดังนั้นจำนวนนักเรียนที่นิยมอ่านนิตยสาร ก็จะเท่ากับ 240 บวก 332 บวก 132 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 168 นะคะ แล้วก็เอามารวมกันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนทำได้นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปคิดต่อว่าถ้ามีโรงเรียน A B C D ตอบแบบสำรวจนะคะจำนวนเท่ากัน ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนลองไปคิดนะคะครูจะให้เวลาค่ะ